สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ ถ้าคุณฝึกมาถึง อี พี นี้แล้วเนี่ยแสดงว่าคุณเป็นนักเทรดคนหนึ่งที่ ฝึกเทรดกับผมแล้วถือว่า โหดระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ ถ้าดูมา ห้าสิบ กว่า อี พี แล้วฝึกเทรดตามสามารถทำกำไรได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณเป็นนักเทรดทำกำไรได้แล้วเนี่ย คุณจะอาจจะรับจ้างสอนเทรดคิดเงินหรือสอนฟรีก็ได้แล้วแต่นะครับผมมันต่อยอดได้เลยนะครับผมถ้ามีความรู้ทางด้านนี้แล้ว นะครับผม เดี๋ยวจะทบทวนเทคนิคทีหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมมีเทคนิคลับที่ สำหรับผมที่ใช้นะที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับผม ผมเนี่ยจะรอเทรดเฉพาะตอนที่ ยู เอส ดี แข็งเท่านั้นนะครับผมโดยเฉพาะคู่ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เนี่ย อี พี ที่ห้าสิบสามสอนไปหน่อยนึงแล้วนะครับว่า ยู เอส ดี ซี เอฟ เนี่ยจะรอเทรด buy อย่างเดียวจะไม่เทรด sell เลย นะครับผม ดังนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะรอ เทรดเข้าข้าง ยู เอส ดี แข็งอย่างเดียวคือช้อน buy ช้อน buy ช้อน buy ยู เอส ดี อย่างเดียวประมาณนั้นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีวิเคราะห์ อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเป็นการทบทวนนะครับผม เป็นการทบทวนการวิเคราะห์นะครับผม เส้นสีฟ้าอยู่ใต้กราฟเทรด sell นะครับ อ่าเราจะมาดูนะครับผม ฟ้าใต้กราฟเล่น sell น้ำเงินอยู่ใต้แดงเล่น sell นะครับ sell เมื่อไหร่ sell เมื่อแท่งสีเขียวไปชน Bollinger ด้านบนนะครับและและนะครับ และ กราฟเส้นหักมุมนะครับกราฟเส้นหักมุมนะครับถึงจะเข้า sell นะครับผม ถึงจะเข้า sell นะครับ เข้ากราฟมาเส้นสีฟ้าอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ใกล้กราฟเกินไปแบบนี้ อ่าคือไม่เทรดนะครับให้มันอยู่ให้กราฟมันห่างออกจากเส้นสีฟ้าไปแบบนี้พอชนเส้นนั้นบนแล้วถึง sell นะครับผม เส้นฟ้าอยู่ด้านล่างน้ำเงินอยู่ใต้แดง และแท่งสีเขียวชน Bollinger ด้านบนและกราฟเส้นหักมุมถึงเข้า sell นะครับ sell นะครับ ถ้ากราฟอยู่ด้านบนนะครับเส้นสีฟ้าอยู่ด้านบนกราฟเส้นสีฟ้าอยู่บนกราฟเส้นสีฟ้าอยู่บนกราฟ นะครับน้ำเงินอยู่บนแดงและแท่งสีส้มชน Bollinger ด้านล่าง และ กราฟเส้นหักมุมนะครับหักมุมมีแหลมๆเกิดขึ้นถึงเข้า buy นะครับคุณจะเข้า buy ถ้าเส้นสีฟ้าอยู่บนกราฟน้ำเงินอยู่บนแดงและ แท่งสีส้มชน Bollinger ด้านล่าง นะครับแท่งส้มชน Bollinger ด้านล่างแบบในภาพนะครับ และ กราฟเส้นหักมุมนะครับ แบบนี้นะครับผมนี่คือการทบทวนนะ นะครับ เอาไปฝึกเยอะๆฝึก แค่ทำตามแค่นี้ทุกอย่างมันเซตไปหมดแล้วสามารถทำกำไรได้แน่นอนนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับผม ก็ไปหา time frame ที่เหมาะกับตัวเองเท่านั้นเองนะครับ ดูคลิปที่ผมสอนหลาย ๆ คลิป ก็คือสอนไปหมดแล้วตอนนี้ ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ ลงคลิปเพิ่มเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ความจริงหลักๆ คือสอนไปหมดแล้ว ทุกคนดูสามารถทำกำไรได้แน่นอนนะครับ สามารถรับจ้างสอนได้ถ้าคุณเริ่มชำนาญแล้วเทรดได้แล้วนะครับ ถ้าคุณดูถึงคลิปนี้ผมเชื่อว่าคุณเทรดได้แน่นอนแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ทำกำไรได้แน่นอนแล้วนะครับ คือนักเทรดที่โหดคนหนึ่งเลยนะครับผม นะครับ ส่วนสำหรับผมเนี่ยผมจะ รอ ยู เอส ดี หรือว่าเทรดเข้าข้าง ยู เอส ดี แข็งเท่านั้นนะครับ เช่น ยู เอส ดี เจ พี วาย ผมก็จะรอ buy อย่างเดียว โดยเฉพาะ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เนี่ย ตัวที่แนะนำไปเมื่อ อี พี ห้าสิบสาม เนี่ย ตัวเนี้ยรอเทรด buy อย่างเดียว คุณทำกำไรได้ แทบจะทุกรอบแน่ๆ แล้วคุณจะไม่มีทางเสียกับมันเลยแน่ๆนะครับผม ไม่มีทางเสียแน่นอนถ้าเข้าตามเทคนิคที่สอนไปนะครับ สำหรับ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เนี่ย แค่รอฟ้าเส้นฟ้าอยู่บนกราฟ แล้วรอแท่งสีส้มชน Bollinger ด้านล่าง น้ำเงินอยู่บนแดง แท่งสีส้มอยู่บน Bollinger ด้านล่าง และ line chart หรือว่ากราฟเส้นหักมุมก็เข้า buy ได้เลยนะครับ จะไม่เทรด sell ตัวนี้ก็คือจะมันจะดูง่ายหน่อยก็คือจะเทรดแค่ทิศทางเดียวนะครับผม เข้าข้าง ยู เอส ดี นะครับ มันจะถ้าวิเคราะห์ตามแบบเนี้ยเป็นเทคนิคแล้วเล็กๆน้อยๆนะสำหรับผมส่วนตัวคือผมจะรอ ยู เอส ดี แข็งแล้วแล้วแล้วค่อยเข้าเล่นค่อยเทรดแบบนี้นะครับ จะไม่เทรด ยู เอส ดี อ่อนนะครับ คือจะไม่ sell ตัวนี้จะไม่ sell ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ แล้วก็เช่น เอ ยู ดี ยู เอส ดี เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี คือผมจะรอ sell อย่างเดียว คือเล่น ยู เอส ดี แข็งนะครับ ก็ อี อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี ผมก็จะรอ sell อย่างเดียว แล้วก็อย่าลืม สี่ ตัวข้างล่างนะครับ สำหรับคนที่ฝึกเทรดต้อง ตัว basic หลักคือ สี่ ตัวนี้ ฝึก สี่ ตัวนี้ให้เก่งก่อน แล้วคลิปที่ก่อนหน้านี้คือเลื่อนเร็วไปนะครับ หลายคนไม่เห็นว่า สิบเอ็ด ตัวที่แนะนำมีอะไรบ้างนะครับ เจ็ด ตัว ยู เอส ดี นะครับ ตามภาพนะครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี ยู เอส ดี เจ พี วาย เอ ยู ดี ยู เอส ดี เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ ยู เอส ดี ซี เอ ดี และ สี่ ตัว Basic อี ยู อาร์ เอ ยู ดี อี ยู อาร์ เอ็น แซด ดี จี บี พี เอ ยู ดี จี บี พี เอส ดี ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ เริ่มจากฝึกเทรด สี่ ตัวนี้ แล้วค่อยแล้วค่อยเริ่ม add เจ็ด ตัวนี้เข้ามา แล้วก็ดูทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวเนี้ย ว่าตัวไหนมันเทรดได้เทรดได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าไม่มีจังหวะเข้าตาม condition ที่เราฝึกไว้หรือว่าที่สอนไปเนี่ยไม่ต้องเทรดรอรอตลาดให้มันเข้าได้ แล้วค่อยเทรดรอจังหวะเข้ารอแท่งชนเส้น รอเส้นตามที่เราวิเคราะห์ condition ตามเราวิเคราะห์ค่อยเทรดนะครับผม ไม่เทรดไปเรื่อยนะครับเนี่ยเส้นสีฟ้าอยู่ข้างล่าง รอแท่งสีเขียวชน Bollinger ด้านบนนะครับ น้ำเงินอยู่ใต้แดงถึงจะ sell นะครับผมและและนะครับ line chart กราฟเส้นต้องหักมุมนะครับนี่เพิ่งสอนเพิ่มเติมมาช่วง อี พี หลังๆนะครับ เนี่ยครับแต่กราฟเส้นเคยสอนไว้ก่อนหน้านี้นานมากๆแล้วนะครับ นี่คือเอามาใช้ช่วยเสริมกันทั้งหมดเลยสูตรทั้งหมดที่เคยสอนไปนะครับ ถ้า buy ก็เหมือนกัน เส้นฟ้าอยู่บนน้ำเส้นฟ้าอยู่เหนือกราฟ น้ำเงินอยู่เหนือแดง แท่งสีส้มชนด้านล่าง และ candle และและ line chart หักมุมนะครับ ถึงเข้า buy นะครับผมก็ตามนี้นะครับผม ทบทวนอีกรอบนึงนะครับ จะ buy เมื่อฟ้า อยู่บนกราฟนะครับ น้ำเงินอยู่บนแดงนะครับ และแท่งสีส้มชน Bollinger ด้านล่าง และกราฟเส้นหักมุมนะครับ จะ sell เมื่อ เส้นสีฟ้าอยู่ใต้กราฟ แท่งสีเขียวชน Bollinger ด้านบน น้ำเงิน อี เอ็ม เอ อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ แดง และ candle หัก line chart กราฟเส้นหักมุมนะครับผม นะครับ sell เมื่อฟ้าอยู่ใต้กราฟ น้ำเงินอยู่ใต้แดง แท่งสีเขียวชน Bollinger ด้านบนนะครับผม และ กราฟเส้นหักมุมนะครับผมนั่นคือ sell แล้วก็ buy buy แล้วก็ sell sell แล้วก็ buy นะครับผม แค่นี้ก็สามารถทำกำไรได้แน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำตามนี้วิเคราะห์ตามนี้ทำกำไรได้แน่นอนนะครับ คุณ ฝึกให้ชำนาญนั่นแหละ ฝึกให้ชำนาญเก่งก็ก็เริ่มทำกำไรติดต่อกันหลาย ๆ ไม้ได้ ก็ถือว่าคุณเป็นนักเทรดที่โหดคนหนึ่งแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณครับ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปทุกคลิปนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้นะครับ แนะนำเพื่อนได้ เอาไปสอนเพื่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ